สวัสดีครับ พบกับผมรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ด นำความสุขความเป็นสิริเป็นมงคล มงคล มงคลชีวิตมาฝากทุกท่านเช่นเคย เช่นเคย และภาพที่เห็นเป็นสิริเป็นมงคลคือพระผงพุทธคุณ ศักดิ์สิทธิ์เรืองฤทธิ์ เรืองฤทธิ์ ผมก็ต้องบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆ องค์ไหนครับ องค์ไหนคะ คุณบิ๊กแอ๊ด องค์นี้ แบบนี้ พิมพ์นี้ ให้ชมให้เห็นกันทั้งด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ชัดๆ ที่บอกว่าศักดิ์สิทธิ์นั้น แค่ตั้งจิตให้มั่น ยกขึ้นมาอธิษฐาน ก็ขนลุกขนชัน ปลื้มปีติทีเดียวครับ ไม่ธรรมดา ศักดิ์สิทธิ์ เรืองฤทธิ์จริงๆ องค์นี้ องค์นี้ครับ บางท่านอธิษฐาน ขอพร ขอโชคลาภ ก็สำเร็จตามนั้น เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ยิ่ง บางท่านขอพร อธิษฐาน ขอพรเรื่องธุรกิจการงานโดยใจอันบริสุทธิ์ ไม่นานก็สำเร็จธุรกิจการงานตามคำอธิษฐานนั้น เป็นที่ปาฏิหาริย์อย่างยิ่ง องค์นี้ องค์นี้แบบนี้ พุทธคุณ 108 ชัดเจนที่สุด พุทธคุณแคล้วคลาดปลอดภัยโชคดี ไม่ว่าใครได้บูชาแล้ว ต้องมีประสบการณ์ไม่มากก็น้อย เป็นที่กล่าวขวัญกันมาจนถึงทุกวันนี้ สะสมเป็นสิริมงคลบูชาติดตัว เป็นสิริเป็นมงคล บูชาไว้ที่รถก็ดี บูชาไว้ที่บ้านก็ดี บูชายังสำนักงาน ยิ่งว่า เรียกว่าดีและสุดยอด โอ้โห โอ้โห สวยงามทีเดียว โอ้โห โอ้โห สวยงามทีเดียว เรียกว่าตั้งใจตั้งนะโมสามจบบูชา ด้วยความศรัทธา ปาฏิหาริย์ ก็เป็นสิริมงคลเกิดขึ้นเกิดขึ้นแน่นอน พระผง พระผง พุทธคุณ ศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่ยอดนิยม หลายท่านค้นหา หลายท่านมีแล้ว หลายท่าน ต้องบอกว่าอยากได้ อยากได้ อยากพบ อยากเจอ เป็นสิริ เป็นมงคลครับ ใครๆก็อยากมีครับ หลายท่านผู้ศรัทธาลูกศิษย์ลูกหา ต่างประจักษ์กับตัวเองมามากมาย เดินทางทั่วประเทศไทย ทั่วไป ขึ้นล่อง ปลอดภัยแคล้วคลาด ไม่มีอุบัติเหตุ เป็นความศักดิ์สิทธิ์ เป็นความเชื่อ ส่วนบุคคล ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยครับ ปลอดภัยและศักดิ์สิทธิ์องค์เดียวทั่วไทยจริงๆ ของจริงของแท้ของแท้ครับ <laughs> ทั้งโชคดีแคล้วคลาด ทั้งโชคดีแคล้วคลาดปลอดภัย สมความปรารถนาจะขอความสำเร็จสิ่งหนึ่งสิ่งใด ต่างบอกว่าสำเร็จโชคดีมานักต่อนัก นำมาให้ชมกันครับ องค์ไหนครับคุณบิ๊กแอด องค์นี้แบบนี้พิมพ์นี้ ศักดิ์สิทธิ์มีประสบการณ์เหลือหลายศักดิ์สิทธิ์และมีประสบการณ์เหลือหลาย จนเป็นที่โจษจานพูดกันต่อๆมา พูดกันต่อๆมา ดังไปทั่วประเทศ นะครับ มีความกตัญญูกตเวทีนะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เรานะครับ โชคดีร่ำรวยสมความปรารถนา ตามคำอธิษฐานของท่านอย่างแน่นอน สาธุ สาธุ นะครับ นี่แหละครับ วิธีเป็นสิริเป็นมงคล วิธีเป็นสิริเป็นมงคล ครับแน่นอนนะครับบิ๊กแอดทำบ่อยจริงๆนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จจริงๆครับ แม่ดีจริงๆดีจริงๆฝากไว้ครับขอให้ทุกท่านถ้า พูดผิดบ้างอะไรบ้าง ต้องขอโทษจริงๆไม่มีสคริปต์ คิดอะไรได้พูดไปด้วยความบริสุทธิ์ใจครับ ฝากไว้เป็นสิริเป็นมงคลกับทุกท่าน และขอขอบคุณที่ติดตามรายการเป็นอย่างดี หลายท่านเขียนมาถามมาเล่าให้ฟัง กดแชร์ กดไลค์ เป็นกำลังใจให้กัน ได้บุญด้วยกัน คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดสำเร็จทุกประการ ขอบคุณ ขอบคุณ และสวัสดีครับ